ดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ในวันนี้เราพามาชมบ้านที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว บ้านโพชัย ตำบลพระลับ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ราคาเบาๆ เจ้าของขายเองนะคะ หลังนี้ บนเนื้อที่ 94 ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า 40 ตารางเมตรนะคะ ราคาลดพิเศษ 1,490,000 บาทค่ะ ราคานี้ถึง 30 กันยายน ปี 65 นี้เท่านั้นนะคะ จากเดิมราคาขายอยู่ที่ 2,500,000 บาทค่ะ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว จอดรถได้ 3 คันนะคะ จองวันนี้นะคะ แถมกล้องวงจรปิดรอบบ้านให้ 4 ตัว โซฟา 1 ชุด ตู้เย็น 1 เครื่อง ชุดทานข้าวนั่งได้ 6 ท่าน แอร์ 2 เครื่อง เตียงนอน 1 ชุดนะคะ ทำเลดีค่ะ อยู่ใกล้เซเว่นหนองใหญ่ อยู่ใกล้แมคโครใหม่หนองใหญ่ อยู่ใกล้ตลาดหนองใหญ่ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อยู่ใกล้วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียขอนแก่น อยู่ใกล้ธนาคารกสิกรไทยสาขาถนนศรีจันทร์ อยู่ใกล้โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะคะ ท่านใดสนใจบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ ไม่ว่าจะไว้อยู่อาศัยหรือจะปล่อยเช่า สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงค่ะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนได้ค่ะ หรือจะขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหน สามารถสายตรงคุยกับเจ้าของบ้านได้เลยนะคะ JK โนเพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่เจ้าของและไม่ใช่นายหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ